สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
พวกเรากี่หมื่นฟ้าครับ
แซวแซวแซว
อะไร
ไม่โปรโมทให้น้องไงเพราะว่าโปรโมทให้น้องอ่ะครับผมแนะนำตัวหน่อย
ใช่
ครับโทมัสครับ
ก้องครับ
เน็ตครับ
เจเจครับ
ยิมครับ
ติวเตอร์ครับ
พวกเราดูมันดี
ไม่ทัน
เออ
ไม่เตรียมเกือบไม่ทันแล้ว
อ๋อเหรอมันอยู่ในสายเลือดไม่ต้องเตรียม
ดูมันดิต้องรับมุกทัน
มันเป็นภาพของแบบ gen เก่า
อ่ะเอ้ย gen เก่าเอา gen แรก
เอามางาน 25 ปี GO Hair เป็นยังไงบ้างอ่ะอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ครับก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆใน Go Hair ก็ Happy 25th Anniversary นะครับก็ขอให้ Go Hair นั้นอยู่ข้างๆคนไทยไปตลอดกาล
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานใหญ่ๆแบบนี้ด้วยก็ขอให้ Go Hair อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆเลยครับ
ครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมที่เชิญชวนพวกเรามาในงานนี้นะครับผมแล้วก็ขอให้ Go Hair อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆครับ
ครับผมก็จาก 25 ปีสู่ 100 ปีเลยนะครับ
ครับขอให้ Go Hair ยอดขายเกิน 10,000 ล้านเลยนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณทาง Go Hair มากนะครับที่เชิญพวกเราทั้ง6คนมาร่วมงานในวันนี้นะครับบอกเลยว่า Go Hair เป็นแบบสินค้าที่แม่ผมใช้ตั้งแต่เด็กๆเลยครับผม
อ่ะขอตัวแทนหน่อยสิเทคนิคการดูแลเส้นผม
จริงๆยิมก็นะครับน้องยิมเขาดูแลผมค่อนข้างบ่อย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เพราะว่าเราเป็นนักแสดงเนี่ยเราใช้ผมบ่อยใช้แต่งหน้าต่างบ่อยใช่ไหมอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องมีที่บำรุงผมครับอย่าง Go Hair ก็สามารถสำหรับพี่เนทก็ใช้เหมือนกันนะเห็นบ่อยฮะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับพี่เนทไม่จริง
ไม่คือพี่โต๊ดไง
จะบอกว่าใช้จริงไง
จริงๆต้องบอกว่าทาง Go Hair ก็เหมือนกับว่ามีส่วนร่วมกับดูมันดีหลาย ๆ อย่างครับผมแล้วก็อนาคตก็อาจจะแบบมี
support หลายๆ
support หลาย ๆ เรื่องครับผมก็จริงๆ
นี่มัดมือหรือเปล่า
ไม่ได้มัดมือ แค่บอกว่าคุณโต๊ดอาจจะแบบมาดูแบบสนใจดูมันดีมากขึ้นครับผมก็จริง ๆ จะบอกว่าใช้ตั้งแต่เด็กแล้วเพราะจริงๆเคยมีโอกาสใช้ตอนที่เราย้อมสีผม แล้วรู้สึกว่าผมเสียพอใช้ Go Hair ก็คือดีขึ้นเลยครับผมใช่ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจก็ลองใช้ดูครับผม
ใช่ครับ
อ่ะให้ตัวแทนหน่อยฝาก Go Hair หน่อย ก็
ให้น้องก้อง
ครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่มีแบรนด์ดูแลผมดีๆนะครับ ก็ขอให้ Go Hair เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทุกคนเลือกไว้ใช้ด้วยนะครับ
ผมจะได้มาดูแลผมพี่ๆกันเลยครับบอกเลยว่าใช้ Go Hair แล้วผมสวยแน่นอน
ดูมันดีตอนนี้เขาเปลี่ยนโลโก้เป็นสีชมพูแล้วเหรอคะ
ทำไมล่ะฮะ
ไม่เห็นแบบมีแต่ความหวานหวานสวีทสวีท
เอาจริงๆหวานเท่าไหร่ก็สู้สองคนข้างๆผมไม่ได้หรอก
อ้าว
ไม่เชื่อไม่จริง
เราอย่าพูดเยอะค่ะ
จริงแก้มเราแดงหมดนะเนี่ยแก้มเราแดงหมดนะ
นักข่าว
มีหลักฐานอะไร
จริง
ไม่มี
ทั้งวิดีโอ
ฮะ
ยังไงคะพี่เนททำไมมันไปไหนมาไหนมันต้องไลฟ์อวดว่ามี คนซักผ้า
ใช่ใช่ใช่
วันนี้อันนี้ไม่ยอมปิดไลฟ์
เรื่องซักผ้านี่ผมพูดเลยว่าผมเล่นน้ำอยู่ดีๆแต่เขาว่าเปิดมาเพราะเขาจะซักผ้าให้ผมก็ช่วยไม่ได้ไม่มีคนดูแลก็ขอโทษนะครับ
โอ้
นี่คือ
จ้า
ไม่ยอมปิดไลฟ์
ซักผ้า
ผมจ้าง
เคยหรือเปล่าเคยซักผ้าให้ติวเตอร์หรือเปล่า
เราไม่จำเป็นต้อง
ไม่ฮะ
เรามีเครื่องซักผ้าครับ
ใช่ ถ้าเครื่องซักผ้าเสียเราไปจ้างช่างได้
อันนี้เอาอันเนี้ย
ซักเองครับ
ซัก
เราไปจ้างช่างได้จ้างช่างซักผ้าในเรื่องปะ
เดี๋ยวเราไปจ้างพี่มาม่วงมาช่วย
มีไหมมีไหม
เออนี่ไง
ยังไงนะยังไงนะไหนเล่าซีนสักหน่อย
ก็แบบคือเกิดจากว่าที่รักเนี่ย
ครับ
ชนกาแฟผมใส่เสื้อที่เหมือนฟ้า ก็เลยเอาไปให้พี่มาม่วงช่วยซักให้ครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงเขาซักให้ก็ต้องไปดูในซีรีส์
เก่งว่า
ไม่ตอนที่พี่ดูพี่สงสัยว่าทำไมเราไม่ซักเองเหมือนซักมือเหมือนที่เจเจจะซักให้พี่อ่ะ
ไม่ซักแล้วแต่ว่า
แล้วเหรอพี่เนท
ซักไม่ออกซักไม่ออก
ซักไม่ออกไม่งั้นจะทำทำไมให้เขาซักเองไม่ได้เหรอ
เออเขาไม่อยู่เขาเรียนอยู่
แต่หล่อมาก
ขโมยนะแบบขโมยเสื้อ
ประมาณนี้หล่อมากในนั้นแบบหล่อเลยอ่ะ
ใช่
หล่ออันตราย
พี่เนทที่เน็ตก็หล่อ
พี่เนทจะเบี่ยงประเด็นพี่เนทจะเบี่ยงประเด็น
จริงชอบเบี่ยงประเด็น
ยิ้มยังไงสิ
จริงเขามีแต่ความรักของผม
อ่ะแล้วยังไม่มีความรักเหรอ
ไม่ความรัก
นี่ไงพี่ๆทุกคนเขามาให้กำลังใจเราพวกเรา
เตอร์ดูนัตเตอร์ร้องไห้
เออ
ไม่ใช่ความรักที่เพิ่มขึ้นไง
เรื่องสั้นแล้วไงตอนนี้
ใช่ไหม
ใครเอาพวกผมมาสัมภาษณ์คู่กับเขาเนี่ย
ไม่
คือ
คนอยาก
หยุดตีกันก่อนตอนนี้ผมว่า
ตีกันเนี่ย
มันแบบสำคัญนะยิ้มซะหน่อย
จริงผมเนี่ยอยากสู้กับแมตช์ของเขามากเลย
นี่ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทาง GO Hair มากที่เหมือนกับดึงพวกเรามารวมกันเพราะว่า ทั้งโทมัสก้องเนสเจเจแล้วก็ติวเตอร์ใช่
คือเป็นคู่ปรับกัน
แล้ว
สามคน
ยังไม่มี
ทำไมไม่เรียกชื่อเพื่อน
เอายิ้มด้วยยิ้มด้วยลืม
คือเป็นคู่ปรับกันมานานสามแก๊งนี้
ใครกัน
คือ
เออใคร
ก็พวกคุณไงครับ เอา
เฮ้ยแต่ว่านี่ไปแอบฟังที่เขาให้สัมภาษณ์มางานอะไรสักงานเขาบอกว่าพวกเราเป็นเพื่อนสนิทเขานะ
จริงเหรอ
จริงคือเราก็แอบเห็น
แรงมาก
เราแอบเห็นในเองว่าเอ๊ะยิมบอกว่าเน็กกับโทมัสเป็นเพื่อนสนิท
เฮ้ยอะไรแอบไปส่องกันเองหรือเปล่า
มันเห็นคือถ้าพิมพ์ keyword มามันขึ้นไง
นี่บอก trick อะไรเนี่ย keyword อะไร
keyword พี่เน็ต
อ๋อ
ไม่อันนี้เขาทรงแบบหล่อรวยไง
อะไรนะ
แบบทรงของคนนี้เขาเป็นทรงหล่อรวย
คือเผลอเขาเนี่ยตามผมติด
เจเจได้ยินเป็นอะไรลูก
ไม่ได้ยินถูกแล้วแต่ว่าก็รู้สึกว่า
เออ
รู้
ไม่พี่เนทต้องปลอมตัวไงเออปลอมตัวมา
พี่ในปลอมตัวเป็นอะไร
ฮะเป็นคนธรรมดาครับ
อันนี้ยังเป็นคนธรรมดาอยู่
ใช่ครับผม
ไปอยู่ที่บ้านเขาอะ
ผมเป็นคนธรรมดาอยู่แล้วครับ
อ๋อ
คนธรรมดา
ที่
ไม่เล่นมุกแล้ว
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
ปูมาแล้วธรรมดาที่อะไร
ที่
คนธรรมดาที่แสนพิเศษแต่รักเธอพิเศษกว่านี้นะครับ
เก่งมาก
เพราะว่ารักรักหรือเปล่า
รักทุกคนเลยครับ
อ่ะ ทุกคนเหรอ
ใครพิเศษหรือเปล่า
พี่รัก
แล้วเราเป็นทุกคนของเขาหรือเปล่า
เป็นที่รักให้ทุกคน
หน้าแดงหมดแล้ว
จริงกล้องเขินหมดแล้วว่า
มายุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
อากาศมันร้อนอย่างที่
ชอบแซวชอบแซว
อ๋อชอบแซว
แล้วคู่นั้นล่ะ
ใส่นวมไหมใส่นวมไหม
เราต้องดูนะคู่นั้นคือเป็นตัวอย่างที่ดีของบ้านนะ เพราะว่าพี่เตอร์เขาเป็นพ่อบ้านที่ดีนะเขาฟังทีมตลอดเวลา
ใช่ผมเป็นคนดีไงพี่เนทก็
ไหน บอกเคล็ดลับพ่อบ้านที่ดีไม่ให้บ้านแตกทำยังไง
บอกเขาเลยทำยังไง
แค่ยอมฮะแค่นี้เลย
เอ้า
แต่ก็จริงนะ
ไม่
เตอร์นี่คือ
แต่นี่ก็เคยบอกเตอร์แล้วบอกตลอดว่าแบบเอออย่ายอมยิ้มมาก เพราะยิมเขาจะชอบแบบ ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็กดขี่
โอ้โห
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เพราะว่าไปสนามมวยเลยไหมใส่นวม
ข่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ระวัง
ถ้าไม่เชื่อถามโทมัสได้ครับ ใช่
มันว่าไง
แต่ว่าที่เขาเป็นพ่อบ้านที่ดีนะเขาบ้านเขาไม่เคยมีเรื่องมีราวนะเพราะว่าติวเตอร์นี่เขาเป็นสายยอมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยอมเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ
สาย support ฮะใช่
support เราต่างคนต่าง support
ไม่เราจะเจพี่ไม่ support หรอ
อะไรนะ
พี่ไม่ support
เขาถามคู่นี้ก่อน
ไม่ก็เดี๋ยวก็ทุกคนดูพูดแล้วเน็ตไม่ยอมไงนี่ก็ยอมเหมือนกัน
support ไหม support ทางการเงินเป็นหลัก
support เอาจริงก็ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างใช่
ไม่ที่รักที่รักก็มีเสียไง
เออ
วายทำไม
อันนี้ยังไงทางบ้านนี้ยอมหรือไง
ถึง ถึงไหน
ถึง
เล่นมุ้ยแล้วเหรอใช่ ครับผมก็ถึงจะให้อะไรกับน้องเยอะไม่ได้แต่ว่าผมให้ใจไป100%
อ่า
ยืนสวยกันก็คือยืนสวยอยู่คนเดียวพี่จัดการซิยังไง
คือมันแค่ช่วงแรกๆฮะก็บอกว่าแบบเนี้ยช่วงแรกๆไม่
เดี๋ยว
คือเดี๋ยวผ่านไป 2-3 ปีเดี๋ยวก็เติบโตเป็นครอบครัวกันเองแต่นี่ยังใหม่กันอยู่ไง
แล้วเราครอบครัวเรามันเป็นยังไง
เรามา3กับ4 ปีแล้วมันก็พัฒนามาเยอะแล้วไง
มันเป็นยังไงบ้านเรามันเป็นยังไง
เขาเลื่อนขั้นแล้ว
ก็หมายถึงว่า <coughs> มันใช้เวลาฮะสามารถไปย้อนดูกันได้
เวลา
ย้อนคือใครพี่ๆฝากแปะหน่อยนะครับผมว่าปีแรกๆที่เขาเจอกันที่เขาคุยกันหรือเปล่าหรือเขาเป็นแบบไหนอย่างเงี้ย
เอาแต่เราก็ใหม่ ๆ กันอยู่ก็ค่อยๆไปค่อย ๆ เป็นนะสองคนเนี้ย
อยากตัดมุกเน็
ไม่ เหมือนเป็นท่านผู้ใหญ่ที่มาอวยพรให้พวกเรา
เอาก็ไอพอเรายังใหม่ ๆ กันอยู่ไง
การแต่งตัวของเขาสิ
นะ
เห็นไหม
คือเด็ก
เปล่าจ้ะ
ไม่หมายถึงว่าเขาเหมือนแบบเข้าพิธีแล้วมาอวยพร
ใช่พวกเราเป็นแขก
เราเป็นแขก แต่นี้ต้องรอดู EP 2เขานะ
ใช่
ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้เวลา 4 ทุ่ม 15แล้วก็5 ทุ่ม 15นะครับ
ใช่ครับผม
วันแล้วไอชีด้วย
spoil ได้ไหมกล้อง spoil ได้ไหม
spoil
spoil ขอนึกแป๊บนึงครับ EP 2
พี่มีแน่ๆเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
คือทุกคนเนี่ยจะได้เห็นพี่หมื่นฟ้าในแบบที่ไม่เคยเห็นแน่นอน
เฮ้ย ยิ้มเอาแล้ว
ยังไงพี่หมื่นฟ้าบินได้
ดูไหม
อะไรนะ
ยิมจะดูไหม
ก็ดูอยู่แต่ยังไม่ว่างดูเพิ่ง EP 1ไม่ใช่หรอ
อ้าวเขา EP 1ดูยัง
เดี๋ยว
ไม่ก็เดี๋ยวก่อนสิ คุณก็จะให้รีบผมรีบ
ไม่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบคุยอย่างนี้เล่นๆ
ใช่แต่ปกติครับปกตินี่แบบ
ปกติ
สนิทกัน
ถามก็ยังอ่ะ
คือใครไม่สนิทผมสนิทหมด
สนิทไม่สนิทมันเป็นเรื่องของเขาแต่เราสนิทก็เป็นเรื่องของเรา
ใช่เรื่องของเราอันนั้นให้เขาคิดเอง
สนิทสนิทสนิท
เธอล่ะเป็นยังไง
ครับของเธอเป็นยังไง จริง ๆ ก็เดี๋ยวมีอัปเดตแน่นอนครับผมแต่ว่ายังขออุบไว้ก่อนว่า
อุบอีกแล้ว
เมื่อไหร่แต่จริง
ใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช้คำพูดว่า
มีเดือนหน้าจะมีอัปเดตเบื้องหลัง
ไม่ละถ้าพูดมาแล้วมันไม่อัปเดต
ไม่มันอัปเดตอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเค
มันจะมีการอัปเดตเบื้องหลัง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเบื้องหน้าก็อาจจะขอฝากทุกคนฝากติดตามในปีหน้า
ได้ครับ
ด้วยครับผมใช่ใช่
จริงๆสองคู่นี้อาจจะมาโผล่ในภพเธอก็ได้นะ
ใครผมเหรอ
เราเล่น
เป็น
ไม่บอก
เป็นขุนอะไรดี
คุณช้าง
เตอร์ยิมล่ะเป็นไงบ้าง
ของเรา
มีอะไรอัปเดตบ้างช่วงนี้
ก็เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีแน่นอน
ให้ผมแอบดูแล้ว
ยังพูด
เรามารู้ได้ยังไง
ผมแอบฟังอยู่
ใช่แต่ตอนนี้มีงาน fansign ครับผมที่เซี่ยงไฮ้ครับผมในเดือนหน้าครับผมก็ยังมีที่นั่งเหลืออยู่นะครับก็ให้ไวเลยครับผม
ใช่หมายถึงว่าให้รีบจับจองให้ไวนะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเดือนมกราก็มี fan meet อีกที่หนึ่งด้วยก็ฝาก support ด้วยนะครับฝากด้วยนะถ้าเกิดคิดถึงกันแบบไม่ค่อยได้เจอกันก็
มีบัตรฟรีไหมครับ
ไม่มีครับต้องสนับสนุนจ่ายเงินเท่านั้น ก็ถ้าเกิดคิดถึงกันก็อย่าลืมซื้อบัตรกันได้นะฮะไปเจอกันที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ปีหน้ามีเจอที่ต่างประเทศก็ฝาก support ด้วย
ผมรอเจอที่ออฟฟิศได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ฮะเซี่ยงไฮ้อากาศดีมากตอนนี้
ใช่ผมไม่พบการเป็นการส่วนตัวนะครับผม
ช่วงนี้เขาไม่เจอคนเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพวกเราไปเจอกัน
เดี๋ยวเราไป
ก็ได้
ก็ใช่สิเธอไม่อยากเจอพวกเรา
เพราะอยู่กันสองคนก็ดีอยู่แล้ว
ใช่เธออยู่กันสองคนก็ดีกว่าอยู่แล้ว
เอาผมพวกผมมาทำไมตรงนี้เนี่ย
ไม่เราอะตัวยุเลย
เอาก็เยอะไม่จริง
เราเป็นตัวเริ่มนะ
ผมเป็นพี่ที่รักของน้องๆทุกคนครับผมใช่ก็มีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้
ถามน้องยิ้มยัง
ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้ว มีเลงของขวัญให้คนข้างๆบ้างไหม
คือของขวัญวันเกิดผมยังติดอยู่ฮะแต่ว่าเดี๋ยวคริสต์มาส
ติดอยู่ที่ไหน
ติดอยู่ที่ช็อปครับแต่เดี๋ยวคริสต์มาสเดี๋ยวก็ตามมาฮะ
แต่เดี๋ยวใกล้วันรับปริญญาเขาแล้วนะเนี่ยไปไหมเนี่ย
วันรับปริญญา
วันรับปริญญาขอฝาก
แจ้ง
จับมือก่อนนะฮะวันรับปริญญานะครับ 12 ธันวาคมนี้นะครับที่ม.กรุงเทพนะครับฝาก
จะเจอพวกพี่ไหม
ถ้าพวกพี่ว่างก็ไกลนิดหนึ่งก็ฝากไปด้วยนะฮะ ก็ฝากแฟนๆด้วยนะฮะวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะฮะ
ธันวาปีนี้ป่ะฮะ
ปีนี้ครับความจริงต้องรับปีที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ยื่นเรื่องจบก็เลยรับปีนี้ครับ
ไม่ต้องบอกเขาก็ได้บางเรื่องอ่ะ
อ้าวก็เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าจบแล้ว
ความรู้
แต่เราก็จบอยู่แล้วไงรับเมื่อไหร่ก็
ใช่
แต่ว่ารอของขวัญจากเพื่อนรุ่น อนด้วย
อ้าวอันนั้นก็จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะแต่ก็
เป็นเงินไหมเป็นเงินไหมเราทำ QR code ให้เพื่อนสแกนไหม
เดี๋ยวมันจะดูชัดเจนเกินไป
งั้นเราเอา QR code โยนเข้ากลุ่มไหม
ผมว่าตามกำลังศรัทธาของแฟนๆเลยดีกว่าครับ
ไม่เขาหมายถึงพี่
เรา
อ๋อพี่ๆเดี๋ยวมีหลังบ้านครับ
ไม่จริงๆคือของขวัญคนอื่นไม่สำคัญหรอกติวเตอร์ให้คนเดียวก็พอแล้วเนาะ
ใช่ใช่
จริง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 
คือนานๆทีน้องจะจบการศึกษาแบบเป็นตัวจริงอ่ะ
โอเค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 เดี๋ยวหาให้
จริง
เราคู่ล่ะในเจเจ
ครับ
ผมจะให้ของขวัญคริสต์มาสเป็นสีแดงครับผม มีธีมเป็นสีแดงเมื่อกี้คิดเมื่อกี้เลย
เอาจริงๆทุกคนไม่ต้องคาดหวังเพราะว่าปีวันเกิดนี่ก็ไม่ได้คาดนี่คาดหวังนะ แต่ว่าได้ของน่ารักมากใช่
อะไรครับ
คือชุดอะไรไดโนเสาร์ใช่ แต่ว่า
เป่าลม
เป่าลม
แค่พ่นไงสีแดง
จริงจริง
เปล่าให้เลือดเฮ้ยไม่ได้ ให้
ไม่แต่ ไม่แต่จริงๆอ่ะได้อะไรก็ดีใจหมดแหละ
ทูน่าไหมทูน่า
ใช่ แต่ก็แอบคาดหวังนิดนึง แต่ส่วนผมก็ตอนนี้ก็อาจจะแอบเล็งๆไว้แล้วครับผมเพราะว่าเคยคุยกันแล้วว่าน้องอยากได้อะไร แต่เจ้าตัวคงไม่รู้หรอกว่าผมรู้แล้ว ใช่
คาดหวังแล้วเตรียมหวังเลยอ่ะ
ผมไม่ ก็ไม่ผิดหวังหรอกอะไรที่น้องให้ก็คงดีใจเก็บไว้ทุกชิ้น
จริงเหรอผมมีของที่ให้ผมด้วยเหรอ
ใช่มีแล้วครับผมแต่ว่ายังหาซื้ออยู่ใช่ครับผม
คู่นี้คู่นี้
ยังไง
ครับผมคริสต์มาสเหรอครับ ผมเล็งๆต้นโอ๊กไว้อยู่
เฮ้ย
ต้นโอ๊กเหรอ
ก็จะไปตัดจากแบบมันอยู่ที่ไหนอะ
สั่งแคนาดาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะไปตัดมา
จริงๆเอเจเจกินก็มีเจเจกิน
เอามีเหรอ
มีนะมีนะ
เนี่ยผมเล็งต้นโอ๊กไว้
ครับก็ปีนี้นะครับก็ผมขอเป็น ซานต้าละกัน
โอ้ย
ไม่อะไรนะ
เซนต้า
จะแจกทุกคนในค่ายเหรอคะ
เฮ้ยเขาทำจริงนะเขาทำจริงอย่าท้าเขา
ก็ขอเป็นซานต้าให้กับเธอคนเดียวได้ไหม
อ๋อเธอคนเดียวโอเค
โอ้ยแย่จังเลยอยากมีแซนต้าของตัวเองไม่ยังเลยอะ
เอานี่ไง นี่ซานต้าเดี๋ยวให้แต่งให้
ฮะ
ซานต้า
แต่งไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ก็รอลุ้นเนอะว่าแบบใครจะได้อะไรก็รบกวนกดในโซเชียลด้วยแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณนะขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ